แค่ อันนี้
อะไรหอยเหรอ
ตายไปเลย ไม่ไหนใช่มั้ย สูไปหยิบดูสักอันนี้
อะไรวะ
กินเลยหอย
อ๋อหอยบิดกับ หอยบิดกับหอยนางรม ไอ้หอยบิดกับหอยแมงภู่
ไอ้ที่ตาที่เขาแก่แล้ว
ตายมา ครับผมเจอกันที่ pmy นะคันนี้มากับน้องโรดครับ มาลองตกปลาเก๋าชายฝั่งดูครับผมยังไงนั้นติดตามชมครับ อ่า วันนี้ น้ำไม่ค่อยแรงครับน้ำไม่ค่อยแรงผมว่าถือว่าโอกาสดีเลยนะ แล้วน้องโรดก็อยากลอง อีกตัวหนึ่งคือไอโซพอดนะน้องโรดเห็นไหม ตามขวดนะเพียบเลยนะเดี๋ยวค่อยแกะไหม นั่นน่ะ
ไอตัวดำๆนั่นใช่ไหม
ใช่ดำๆเนี่ยเพียบเลย ได้หมดเลย โอเคครับยังไงแล้วเดี๋ยวตกปลาก่อนนะครับ ยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ครับเซ็ตอุปกรณ์ครับน้องโรด กับการตกปลาเก๋าชายฝั่งครั้งแรกนะลองดูวันนี้ น้ำสวยด้วยนะ แต่เรามีแผนสำรองไว้แล้วแหละว่าต้องมีล็อกล็อกอา
อะไร
ล็อกทุ่นด้วย ไม้จิ้มฟันอยู่ในถุงหาดู นะผมก็จะลงลองดูตัวแรกก่อนนะจ๊ะ ผมจะไม่รอน้องโรดแล้วแหละ ผมจะลองก่อนเลย ผมเซียนมากเลยครับพี่น้องเซียนมากเลยครับท่านผู้ชม ลองก่อนเลยตัวแรกนะ
มันไม่ลึกไปสิ
เอาตื้นๆหน่อยก็ได้ ยัง ยังไม่เห็นตัว
ไม่หัวทิ้งเลยอ่ะ
นะครับน้องโรดสำหรับการทุ่นลอยนะโอ้โหไซส์สวยเลยครับผมไซส์สวย โอ้ยผมก็มา อ้าวติด ติดหินโอ้ยผมติดหินครับ ปลาเก๋าดอกแดง ปัดโชก เข้าไปโป้งมือ ไป ข้างปานไซส์สวยครับผมมาแล้วนะจ๊ะ อ๋อ ใช้ได้ครับใช้ได้ ครับเก๋าหินมาแล้ว สายใหญ่สายใหญ่ เฮ้ยเจ้าเจ้าโอ้ ใส่
ตลาดที่ตะขอน้อยดิ
ใส่สายหน้าสิบห้าปอนด์เนี่ย ได้ตัวใหญ่ แต่ตอนใส่สายหน้าสี่สิบปอนด์ขาดหมด สุดไว้ เยี่ยมคนอยากลองชิมไอโซพอดครับ ก็เลยพามาหาเองเลย เยอะแยะครับตรง ชายหาด pmy นะตรงโขดหินน่ะ มักที่จะกินก็มาหาเลยครับ <laughs> วิธีการทำก็ง่ายนะ ง่ายเหมือนหามันนี่แหละนี่ ดูน้องโรดหาแป๊บเดียวเต็มกระติกแล้วนะ นี่เห็นไหมดำๆนี่ใช่หมดนี่ นั่น แต่อย่าลงไปเลยเปียก หอยนางรมก็ไซส์ใหญ่ๆนะครับช่วงนี้ ถ้าจะมาแงะก็ต้องน้ำลดนะ นี่ ที่แงะก็ง่ายแสนง่ายครับ แงะออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ดูน้องโรดทุ่มเทมากเลยกับ วันนี้นะ <laughs> เราตามหาไอโซพอด แกงอะไรเนี่ย แกงกะทิแกงคั่วใบใบชะพู <laughs> โอเค มาทะเลนะครับไหนๆก็มาทะเลแล้วนะ เพื่อไม่ให้เป็นการ <laughs> เสีย เสีย เที่ยวนะ นี่ครับ ไอโซพอด <laughs> ที่หาก็นะ ตามโขดหินนี่แหละ ไอโซพอดก็จะอยู่ อยู่แถวๆนี้แหละ กุ้งเราใกล้หมดแล้ว เราหาไอโซพอดแทน นะครับ งัดเลยครับ เยอะครับตามริมชายหาดนี่ ห้าตัว แป๊บเดียว นะ แล้วก็ตกปลาต่อ โอ้สองสามตัวงัดไม่ขึ้นติดหินหมด ตัวใหญ่นะ หลุมไอโซพอด เก็บให้หมดเลย กล้องเลยแหละที่ ไอ้ย
น้ำตาลเยอะ เอาไปสอง
ไอ้ย เล่นไม่เลยใช่ไหมเล่นไม่เลยใช่ไหม
ไม่รู้
ถ่ายสาวๆนะ
ไป คนเยอะนะครับวันหยุด ใช่ใช่
แต่เคยลืมมาแล้วล่าสุดไปกินข้าวมา
นี่คนเยอะ